สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวพาทัวร์ ร้านหน่อย <laughs> นิดนึงนะครับก็ เข้ามาในร้านก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ เอ่อเราเพิ่งจะขยายโซน ถ้าเห็นผมไลฟ์บ่อยๆโซนด้านนี้จะยังไม่มีตอนนั้นนะ แต่ว่า อันนี้เริ่มเปิดแล้วแล้วก็ข้างบนนะครับข้างบน ก็ ยังไม่มียังไม่ได้เปิดนะครับแต่ตอนนี้ก็เอาง่ายๆว่า สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เหลือ เดี๋ยวจะไล่พาชมไปเรื่อยๆนะครับจุดแรกตรงนี้ก่อนนะครับโซนนี้ สำหรับ outdoor นะครับที่ เป็นจุด เอ่อ เรียกว่า ใช้ไว้สูบบุหรี่ นะครับใครจะสูบบุหรี่เนี่ย มาเป็นตรงนี้เริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ เป็น outdoor ไปนะครับแล้วก็ เข้ามานี่ก็จะ อีกโซนหนึ่งที่เป็นทำงานที่ ทำรถ ที่เป็นรถแบบงานหนักๆงานหรือว่างานทำงานซาว นะครับทำงานซาว ก็จะมาเป็นโซนด้านนี้ นะครับนี่ ผมบอกไว้ก่อนนะเสร็จสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือตกแต่งทำนู่นทำนี่ก็ยังมีส่วนที่ตกแต่งห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้อง ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้อง store นะครับห้อง store นี่ก็คือ เอาไว้เบิกเครื่องมือเบิกเครื่องแต่งกายเบิก ของ จุกจิกนะครับเป็นพวก น็อตทุกอย่างจะอยู่ในนี้หมดนะครับก็คือ เวลาที่ จะใช้เกี่ยวกับช่างหรืองานติดตั้งเนี่ยก็จะมาอยู่ห้องนี้นะครับอันนี้ก็ ใกล้ ใกล้เรียกว่าเหลือกำลังตกแต่งกันอยู่นะครับนี่ ก็ ใกล้แล้วนะครับ ส่วน ห้องนี้เนี่ย กับห้องนี้ก็ยังแบบยัง กำลังรอดูอยู่ว่าจะเอาไว้ทำเป็นอะไรอาจจะเป็น อาจจะเป็นที่เก็บ เก็บเอ่อพวกเบาะ พวก อะไรอะอุปกรณ์ภายในรถยนต์ของลูกค้าที่มาจอดไว้โซนไว้หลายวันก็ อาจจะเอาเก็บในโซนด้านนี้นะครับแล้วก็ ช่องนี้ก็จะเป็น อของพวกล็อกเกอร์ล็อกเกอร์จะอยู่ในห้องนี้พร้อมห้องน้ำสำหรับ ของ พนักงานนะครับ โซนด้านนี้นะครับก็จะเป็นห้องหุ้มหนัง งาน เดี๋ยวผมเปิดก่อน แล้วก็เก็บ พวกของสต็อกที่ ที่ใส่จะใส่รถแต่ละคันที่เป็นโซนโซนที่แบบทำงาน sound นะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เรียบร้อยแล้วก็จะเป็น หุ้มหนังทากาวอะไรอย่างเงี้ยโต๊ะตัวนี้ก็จะพับเก็บได้ เราก็จะทำเอาไว้วันที่ไม่ได้ใช้งานก็จะพับเก็บพวกชั้นวาง อุปกรณ์ต่างๆพวก เกี่ยวกับอุปกรณ์กาวทั้งหลาย นะครับเกี่ยวกับพวกงานซาวนะฮะ นี่ก็จะเป็น ไม้ที่ วัตถุดิบที่เราเอามาใช้ อันนี้ก็จะ เป็น ข้างในข้างในนั้นเป็นห้องเล็กอีกห้องหนึ่งเนี่ยก็จะเอาไว้ งานฝุ่นแบบฝุ่นแบบฝุ่นจัดๆข้างนอกนี่ก็จะเป็นฝุ่นเบา อันนั้นก็จะเป็นฝุ่นหนัก นะครับแล้วก็ ทำระบบลม ระบบลมดูดแต่ละจุดแต่ละจุดไปนะครับแล้วจะเป็นเครื่องขัดแล้วก็ เดี๋ยวจะทำชั้น สำหรับงานช่าง การใช้ตอนนี้ยังไม่เสร็จ จิกต่างๆก็จะทำเก็บเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยๆจัดเป็นระเบียบไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ค่อยๆค่อยๆทำไป นะครับอันนี้เวลาที่เขาทำงานเนี่ยเราไม่ให้ฝุ่นออกมาเนี่ยก็จะปิดสองชั้น นะครับก็คือปิดชั้นนี้แล้ว เนี่ยเดี๋ยวเวลานั่นมาเสร็จปุ๊บก็จะมาปิดตรงนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับหรือถ้า ลูกค้าต้องการจะ มายืนดูช่างทำงานแต่ไม่อยาก เห็นฝุ่นนะครับก็สามารถที่จะ ดูได้ นะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโซนหนักโซนสำหรับรถที่มาจอด มาจอดที่ทำงานทำงานซาวหลักๆนะครับนี่ก็ เรียกว่า จอดได้สักประมาณ สี่คัน สี่คันได้ นะครับส่วนโซนด้านนอกลานที่เป็นลานด้านนอกเนี่ยก็จะ เป็น สำหรับ ทำงานวันเดียวแล้วจบนะครับรถแต่ละคันก็ ทำแล้วก็ทำวันเดียวแล้วจบแล้วก็ออกนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเป็นโซนแดมโซนอะไรก็จะมาเป็นอยู่ด้านนี้ รถที่ทำซาวหลายๆวันเนี่ย ก็จะเอาเข้าไปจอดข้างใน ฝั่งนู้นนะครับ อ่า อันนี้ก็มาดู วันนี้ก็จะ โล่งๆหน่อยมีรถทำหนึ่งสองสามสี่ห้าคันนะครับ รถแบบสถานที่จอดเพราะว่าเรารองรับได้ชั่วโมงนี้นี่ยี่สิบคันได้สบายมากแล้ว นะครับเข้ามาในร้าน ความขาย นะครับแล้วก็ จะมาเป็น โชว์รูมเครื่องเสียงรถยนต์ ที่ ทันสมัยที่สุดในชลบุรีแล้ว นะครับอ่านี่ก็จะเป็น ในโซนของในร้าน อ้าว วันนี้ มาใส่ลำโพงเหรอ
หนูพ่ออยู่
เอาอยู่ข้างนอกเหรอ แล้วทำอะไรเพิ่มป่ะ
ใส่ลำโพงแล้วก็ซื้อสายซื้อสายใส่
ทำใส่ทำทำสายเพิ่ม อันนี้ก็ ลูกค้ามาจาก
กรุงเทพ
กรุงเทพนะครับ มาถือว่าโอ้โหนี่มาหลายรอบแล้วนะตอนนั้นก็เจ็บมา <laughs> ตอนนี้อยู่ตึ๊บเลยอ้าวกลับมาอันนี้ก็จะเป็นเชลฟ์ชั้นโชว์ต่างๆนะครับแล้วก็ส่วนด้านด้านนี้เนี่ย ก็จะเป็น เคาน์เตอร์นะครับกับงานขายสรุปจบยอดอะไรต่างๆก็จะมาอยู่อารมณ์ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ชุดที่ อันนี้ก็จะ เข้าห้องน้ำมันจะเป็นด้านนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไปสำหรับห้องพักลูกค้า เอ่อคาดว่า น่าจะประมาณเดือนหน้า คาดนะคาด เดือนหน้าเนี่ยก็จะ ต่อไปเนี่ยครับห้องพักลูกค้าเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเรากำลังรอทำใส่ ใส่กระจกขึ้นไปชั้นสองนะครับถามว่าทำไม ห้องพักเอามาทำไว้โซนชั้นสอง นะครับก็คือ เราต้องการให้ ลูกค้าเนี่ยได้มีความเป็นส่วน กันหมดเลย นะครับแล้วก็ เปิดหน้าต่างทิ้งไว้ เดี๋ยวก็ อันนี้ก็จะเป็นห้องห้องหนึ่งนะครับก็คือเวลาที่เราเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นส่วนตัว เล็กๆนะครับแล้วก็จะมี ห้องนี้เนี่ยจะมีหูฟังพวกแกดเจิตทั้งหลายนะครับเอาไว้ให้ลูกค้าได้นั่งฟัง เพลินๆไปนะฮะหรือถ้าเกิดว่าเรานั่งฟังเงียบๆถ้าเราอยากอยู่เงียบๆเนี่ย ห้องนี้ก็จะเป็นเหมือนมีแอร์ด้วยนะครับแอร์เนี่ย ฟูลทั้งหมดนะครับ ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็น สำหรับหูฟังได้ นะครับเครื่องเล่นที่เป็นเชื่อมกันกับมือถือนะครับหรือถ้าจะดูทีวีแบบเบาๆซอฟต์ๆก็จะมาเป็นห้องนี้ นะครับก็จะมาเป็นแบบห้องนี้ อันนี้ให้ดูก่อน ก็ยังเหลือตกแต่ง นี่ก็จะเป็น ห้องที่เอามาไว้สำหรับดูทีวีแต่ถ้า บอกว่าอยากดูจริงจังเลยดูหนังเป็นเรื่องเป็นราวเลยเรามีห้องสำหรับชมภาพยนตร์ อันนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับ ชมภาพยนตร์โดยตรงแต่อันนี้ยังไม่เสร็จก็เดี๋ยวรอ รอเข้ามาที่จะ เดี๋ยวเปิดไฟให้ ฟึบแหม อันนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับห้องชมภาพยนตร์แบบจริงจังเลยนะครับคือจะได้ ไม่ต้องเสียเวลารอนานนะครับก็มี dim dimmer อันนี้นี่ก็เหลือเข้ามาตกแต่งแล้วก็ลงอุปกรณ์ในการชม home theater นะครับ แล้วก็ โซนด้านหน้าโซนด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะลง เราจะลงเฟอร์นิเจอร์คือดั้งนั่งจากโซนแบบอย่างนี้นะครับแล้วมองลงไปข้างล่าง จะเห็นได้ว่าเห็นเห็นครบหมดเลย นะครับเห็น เรียกว่าเห็นรถเราจอดอยู่ตำแหน่งไหนใน bay จอดรถเนี่ย เราสามารถเห็นได้หมดทั้งทั้ง bay เลย ก็คือชมคือถ้าเกิดว่าเราอยากนั่งดู นั่งดูว่าช่างทำงานตรงไหน นะครับแล้วก็ ทำอะไรกับรถเราบ้างเนี่ยดูจากตรงนี้ สามารถแต่ ถ้าอยากฟังเพลงที่มันเป็นแบบ reference จริงๆจังๆเลยนะครับ ก็จะมาเป็นห้องนี้ ก็จะมาเป็นห้องนี้ นะครับถ้าไม่ชอบแสงเนี่ย เราทำม่าน ปิดได้ส่วนห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องฟังเพลงแบบจริงจังละ นะครับที่เราทำเดี๋ยวเราก็จะมี เอาลำโพงเอาแอมอะไรมาตั้งแล้วก็เซตเสียงให้นั่งฟังแบบ แบบจริงจังเลยนะครับสำหรับห้องนี้ แต่ ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวสูง ถัดจากห้องนี้เดินเข้ามาอีก นะครับเดินเข้ามาอีกปั๊บห้องนี้เนี่ยอันนี้กำลังทำความสะอาดอยู่ห้องนี้ มีความเป็นส่วนตัวสูงแล้วก็เป็น เป็นแบบทำเป็น ชุดไม่ใหญ่ สำหรับนั่งฟัง bookshelf นั่งฟัง ควบคู่กันกับคอมพิวเตอร์ได้อะไรได้ก็จะเป็นแบบห้องแบบอย่างนี้ นะฮะ อันนี้ก็ หลักๆแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นด้านตรงกลางนี้ก็จะมี คือห้องแบบ คือเราทำแบบให้ให้รู้สึกว่าให้เหมือนอยู่ที่บ้าน สบายสบาย นะครับแล้วก็ได้เห็น บรรยากาศของ ช่างนึกเอ๊ะรถเราไปถึงไหนแล้วเนี่ยไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงก็ มองดูปุ๊บก็รู้เลย นะครับอันนี้ก็ ประมาณอารมณ์ประมาณแบบอย่างนี้นะครับที่ร้านข้างบนสมมุติว่า เรา จะเข้าห้องน้ำก็จะเป็นโซนนี้ ก็ห้องน้ำข้างบนก็จะมีให้ นะครับแล้วก็เรื่อง ถ้ามาช่วงจังหวะเที่ยงพอดีที่นี่น่ะ ก็ไม่ต้องออกไปหากินข้างนอกที่นี่ก็จะมีเลยหรือ ถ้า เข้ามาแล้วดูหนังแล้วอะไรแล้วถ้าต้องการที่จะนวดนะครับข้างหน้ามีที่นวด นะครับครบ <laughs> ครบครัน นะครับก็ ถ้า เข้ามาแล้ว คือเพราะนั้นเองเนี่ย เรากำลังปรับปรุงแล้วก็พยายามที่จะเอาให้มันแบบว่าเอาให้มันจบภายในสิ้นเดือนนี้ถ้าเสร็จทันนะ เพราะโปรเจกต์นี้ ทำมาแล้วเป็นสองปีแล้วยังไม่เสร็จ จน ส่วนเรื่องส่วนเรื่องของ ความปลอดภัยอ่า ในแต่ละจุดเนี่ยครับเราก็จะมีอย่างเงี้ยแทบทุกจุดเลยเพราะฉะนั้นในพื้นที่ ตรงนี้ ไม่ว่ามุมตรงไหนเห็นหมดทุกที่ครับ แม้กระทั่ง ข้างหลัง ก็เห็น ด้านหน้าก็เห็นเห็นเห็นครบหมดแต่ถ้าแล้วเดี๋ยวพอหลังจากที่ข้างบนเสร็จ ชุดโต๊ะชุดพวกนี้ครับก็จะถูกไม่มีได้มาตั้งอยู่อย่างนี้แล้วแต่ตอนนี้ก็คือ เขาตั้งเนื่องจากว่าเอา เขาเรียกว่า เอาไว้แบบลูกค้าเข้ามาแล้ว มาจบการขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่เป็นแบบไว้เอาไว้นั่งสำหรับรอรอรถนะครับป๋าใกล้เสร็จยัง
กำลังเคลียร์เรื่องเงินเพราะเงินกูเอามาเงินสองหมื่นไม่พออีก
<laughs> ทำไมอ่ะมีอะไรเดี๋ยวผมออกไปดูให้เดี๋ยวผมไปดูให้เดี๋ยวไลฟ์สดแป๊บนึงเนี่ยแล้วติดรูปป๋าไปด้วยเนี่ย เดี๋ยวเมียที่บ้านเจอเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ก็ อันนี้ก็กำลังไล่เก็บในเรื่องของ ของความสะอาดในเรื่องของความเรียบร้อยทุกอย่างที่เห็นแบบเป็นกองกองอยู่ตอนนี้นะครับแต่ว่าเบจอดรถเนี่ยยังทำงานได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาที่มาที่เราเนี่ยครับผมบอกเลยได้เลยนะครับ สบายใจได้ในเรื่องของเบจอดรถลำดับแรกเลย ที่เข้ามาแล้วเห็นชัดเจนนะครับสอง ก็คือ ความสะดวกสบาย นะครับอาหารการกินครบครันนะครับแล้วก็ ฝีมือในการติดตั้งในเรื่องของการทำงานมีความรู้มีความเชี่ยวชาญมีช่างเฉพาะเฉพาะทางชัวร์แน่นอนนะครับเพราะนั้นเองเนี่ยเวลาที่ เข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสบายใจได้ นะครับทุกเรื่อง นะฮะ แล้วก็เครื่องมือเนี่ย ของเราเนี่ยทันสมัยแน่นอนเรามีทั้งเครื่อง ตอนนี้เอ่อยังอยู่ร้านกันนะครับยังไม่ได้ยกมาเดี๋ยวเครื่อง ซี เอ็น ซี กับเลเซอร์เนี่ยก็จะมาตั้งอยู่ในห้องนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่นี่เนี่ยจะเป็นสัดส่วนถ้า เห็นที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นนะอันนั้นก็จะเป็น เป็นโรงครัวของพนักงานนะครับก็คือ เวลาจะกินก็กินให้มันเป็นที่เป็นทางนะครับแล้วก็ข้างบนนั้นก็จะมีพนักงานที่ แม่บ้านได้อยู่ ด้วยนะครับเก็บของข้าวของอยู่ข้าง ข้างในส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็น เอ่อห้องพัก ห้องพักพนักงาน พนักงานของเราจะอยู่ที่นี่ด้วยกันทั้งหมดนะครับเพราะนั้นเวลาที่ ชั่วโมงการทำงานหรือชั่วโมงเร่งด่วนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะ standby ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ เรียกว่าเป็น เป็น เป็นความ ตั้งใจที่เราอาจจะทำให้กับลูกค้าแล้วก็ ให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดีที่สุด แล้วก็ทำงาน ให้เร็วที่สุดมาตรฐานที่สุดนะครับแต่ในในความเร็วของผมอาจจะช้ากว่าที่อื่น <laughs> เพราะว่า ผมทำผมคือคือ ไอ้คำว่าเร็วของผมเนี่ยมันอาจจะเร็วไม่ทันใจเท่าลูกค้าหรือเท่าที่เท่าที่อื่นนะ เพราะว่า ผมทำมาผมก็จะมี มาตรฐานที่มันเป็นแบบฉบับที่ ที่เรียกว่าทั่วโลกยอมรับได้ผมไม่ใช่เอามาตรฐานของตัวเองขึ้นมาตั้งแล้วบอกผมทำงานมาตรฐานไม่ใช่ มาตรฐานของเราต้องทั่วโลกยอมรับได้ แล้วทุกที่ทั่วประเทศที่ติดเครื่องเสียงต่างๆเนี่ยเขาเห็นงานแล้วเขายอมรับได้ว่าอ้อทำแล้วแบบนี้มีฝีมือ ฝีมือใช้โอเคฝีมือดี อันนี้คือผมแต่ถ้า ที่อื่น แบบไหนผมไม่รู้แต่ของผมอ่ะผมก็จะใช้เป็นมาตรฐานที่ มาตรฐานมาจากยุโรปที่ที่ใช้สถาบันของตัวเอมม่าเอมม่านี่ก็คือสถาบันที่ทางฝั่งยุโรปใช้กฎกติกาหรือว่ารูปแบบการติดตั้งเนี่ยเราจะใช้จากทางยุโรปมาใช้แทบทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เราเอามานำเสนอนะครับ <laughs> พี่โป้งขอบคุณมากอุตส่าห์นั่งดูเข้ามาคอมเมนต์ร้านเล็กไปแล้วต้องทำขึ้นชั้นสองไว้ติดเครื่องเสียงครับ ยังยังไม่ถึงขนาดนั้น อ่า อ๋อหอพักบ้านคุณชายนี่ก็ถือว่าสองท่านนี้เป็นลูกค้าของเราแบบเหนียวแน่นมากนะครับก็อันนี้ถ้าดูไปจากด้านล่างนะครับ ก็มองเห็นขึ้นไปข้างบนก็จะเป็น ที่พักลูกค้าได้เลยคาดว่าจะทำให้เสร็จภายในสิ้นเดือน สิ้นเดือนนี้ เอางี้ล่ะผมขอเดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวทำไม่ได้ ไม่เกินไม่เกินเดือนหน้าอะ <laughs> ไม่เกินเดือนหน้าเพราะอันนี้ก็ทำมาตั้งนานแล้ว นี่ก็จะเป็นอีกมุมอีกมุมหนึ่ง ที่เวลาที่เรา เดี๋ยวโซนนี้โซนนี้โซนนี้นะครับโซนนี้ผมอาจจะ อาจจะทำเป็นสำหรับรถที่เข้ามาจอด ทำเป็นเอ่อ เขาเรียกว่า เอส คิว Day คือหมายความว่า ทำเครื่องเสียงในรถเนี่ยเอารถหลายๆคันเนี่ย นะครับให้ลูกค้าได้เข้ามานั่งฟังแลกเปลี่ยน ประสบการณ์การฟังรถในแต่ละคันซึ่งกันและกันกับสิ่งที่ผมทำออกไป นะครับ อาจจะทำเป็น เอส คิว แอล Day ก็คือเอารถมาจอดแล้วก็ เอามาฟังเทียบใส่กันว่าเนี่ย สไตล์การฟังของแต่ละคนเนี่ยเป็นฟังนอกรถเหมือนกันนะแต่ว่า ฟังเป็นแบบไหนหรือฟังในรถเหมือนกันเนี่ยแต่ทำไมเอ๊ะ ลำโพงลำโพงเดียวกันแอมเดียวกันแต่ไปติดรถคนละคนละคันคนละแบบทั้งๆที่ติดที่เดียวกันทำไมเสียงไม่เหมือนกันการจูนนิ่งไม่เหมือนกันการฟังไม่เหมือนกันทำไมถึงเป็นแบบนี้ให้มันเกิดคำถามและเกิดไอเดียแล้วก็เกิดการพัฒนาในเรื่องของการฟัง ที่ มีความสุขมากขึ้นแล้วก็ฟังแล้วเอ๊ะแต่ว่าเราเวลาที่เราใช้โปรแกรมวิเคราะห์เสียงในรถแต่ละแบบในแต่ละคัน ให้มันสมสมดุลกับคนฟังทำเป็นแบบไหนสไตล์การฟังแต่ละคนเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็จะจัดชุดโซนนี้ก็ต้องรอชมกันนะครับก็ ขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตาม ที่เข้ามา มาดูมามาชมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะพัฒนา ร้านเราเนี่ยไปให้ให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจน ที่เรียกว่า ขึ้นไปอีกให้ให้เข้ามาแล้วให้ประทับใจแล้วเอาให้จบนะครับอันนี้ก็คือความตั้งใจของเราที่เราอยากอยากจะมอบให้กับลูกค้านะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ